วันนี้เรามาเล่นกับเด็กๆหน้าบ้านกันนะคะ ค่ะ That's a mango <laughs> มาดูเด็กๆเล่นกันค่ะ ตัวสีน้ำตาลเข้มชื่อจูลี่นะคะ คนนี้จะชื่อน้องจอยบอยค่ะ และคนนู้นจะชื่อน้องลูซี่นะคะ มาค่ะ มาดูเกมที่บ้านเราค่ะ บ้านเรามีโกลเด้นทั้งหมด 5 ตัวนะคะ อีก 2 ตัวเด็กผู้ชาย แยกเก็บไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเขาออกมาเขาจะทะเลาะกัน ต้องออกมาทีละตัวค่ะ แล้วลูซี่บอลอยู่ไหนลูก แบ่งเพื่อนเล่นด้วยสิลูก ก็จีบกันอยู่แต่ว่า จูลี่ทำหมันแล้วค่ะ ก็แค่จีบไปเฉยๆงั้นค่ะ จอยเขายังเป็นหนุ่มน้อยอยู่เขายัง อยากจะจีบสาวอยู่ค่ะ ลูซี่ไปลูก ไปค่ะ วิ่งเล่นลูกไป จะเป็นใบหูเสือนะคะ เป็นสมุนไพร ตอนเด็กๆ ที่บ้านแอนต้องใช้นะคะ เพราะแอนจะชักบ่อย ชักบ่อยแล้วจะใช้ใบเนี้ย เพื่อที่จะให้มีความเย็น นี่ใบนี้จะเป็นใบ อ๋อ ใบพลูคาวค่ะ อันนี้มีใบพลูคาว ใบพลูคาวกินกับลาบเมืองได้นะคะ แล้วอันนี้ ใบหูเสือ บางคนก็ไปทานกับลาบได้ด้วย วันนี้ลูซี่ค่ะ ลูซี่บอลเนี่ย นี่ค่ะ นี่ก็สองตัวเนี้ย อ๋อ จอย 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 ชอบแกล้งดูจูลี่อีกละ นะคะ มาดูกันค่ะว่าสวนครัวแอนมีอะไรบ้าง ต้นมะละกอค่ะ ต้นกล้วย ต้นกล้วยกัน สวนกล้วยแอน นี่ต้นกล้วย อันนี้คือมะละกอ อันนี้จะเป็น ยี่หร่านะคะ ยี่หร่าเนี่ยเก็บไปด้วย ไปทานลาบมื้อเย็น มีลาบอยู่ ทานกันลาบ หุงข้าวเพิ่ม นี่ยี่หร่านะคะ เมื่อกี้แอนก็เก็บ เป็นสมุนไพร อันนี้ก็จะเป็น ตำลึงค่ะ ตำลึง ตำลึง มีแมงลัก เพิ่งมาลงค่ะ เพราะแอนซื้อเป็นกระถางมา แล้วลุงแกก็เลยมาลงให้ค่ะลุงคนสวนมาลงให้ กระจายไปอันนี้จะเป็น ตำลึง แมงลักอันนี้จะเป็นมะละกอ ส่วนอันนี้จะเป็น กระชายค่ะกระชาย ต้นมะละกอนี่ก็ขึ้นเองนะคะร่วงๆมา จะมีมะละกอต้นอ่อน เป็นมะเขือเปราะ มะละกอ มะเขือเปราะ อันนี้ก็จะเป็น ฟ้าทลายโจรค่ะ ซื้อมาเก็บไว้ ช่วงโควิดเนี่ยแหละค่ะเลยซื้อมาปลูกเพิ่มจะมาปลูกไว้ให้ติดบ้านไว้ เผื่อว่าจำเป็นต้องใช้หรืออะไร ต้นกล้วย อันนี้ก็จะเป็นมะกรูดค่ะ มะกรูด ต้นมะขาม ต้นมะขามอ่อน ก็จะมีชะพู มีใบชะพู ใบชะพูค่ะ มะม่วงบ้านเรายังเหลืออยู่นะคะอันนี้เป็นมะม่วงดิบล็อตสุดท้ายค่ะเป็นมะม่วงโชคอนันต์ค่ะยังพอได้ทานมะม่วงอยู่ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะตัวแสบวิ่งมาดูแอนทำอะไร นี่ค่ะลูซี่ก็วิ่งมาสำรวจละ อะไรลูซี่ บัวเศรษฐีนะคะ อันนี้เป็นแพงพวยค่ะ ถ่ายบรรยากาศบ้านสวนให้เพื่อนๆในเมืองดูนะคะ ว่าเราอยู่บ้านสวนกันยังไง เด็กๆก็วิ่งเล่นเหนื่อยหอบกันแล้วค่ะ ไงลูก อันนี้พ่อจอยค่ะ จอยบอย ดูริมน้ำหน้าบ้านเราค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ปล่อยปลาหอยนะคะ ริมน้ำ น้ำแล้วค่ะ เอาละค่ะลูกชายแอน ลงไปเล่นน้ำโชว์แล้วค่ะ ลงไปทำไมล่ะลูกเปียกแล้วว่ะ ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยสะบัดสะบัด